เปื่อยเลย
เสียงสดสะใจมาก
ใครชอบแทะกระดูกเหมือนกันบ้างคะ
เมื่อกี้ตอนดาวบอกชอบแทะกระดูกผมนึกถึงหมาเลย <laughs> ตอนนี้เรามานั่งรอข้าวเปียกใครมาที่เชียงคานนะต้องห้ามพลาดเลยข้าวเปียก
กินข้าวเปียกที่เชียงคานค่ะ ตอนนี้รออยู่ค่ะ
เออ <laughs>
นั่งกดดันแม่ค้าอยู่
ไม่ค่อยหิวดอกแต่ซองแล้วซองอีก
ส่งแล้วส่งอีกยังไม่ทันได้ ขายดีแห้ง
บ่แม่นไม่ขาเฮ็ดสาได้เฮาหิว
เอาหิว อย่าบอกเพื่อนสิได้ยิน บอกค่อยๆ
ไม่ค่อยกดดันแม่ค้าเลยนะ ป้าดดาว
ของเธอกระดูกหมูของฉันมีเล้งและพิเศษไข่
ของเธอขึ้นใหญ่กูเฮา
ของเราเป็นคนพิเศษที่ต้องกินของพิเศษไง
เธอตะกะมา
ไม่ใช่
นี่ไงน้องจะกลับแล้วเหรอบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กลับจริงแล้วใช่ไหม
เอาปรุงก่อนปรุงก่อนเดี๋ยวลองชิม
ให้ดูนะคะข้าวเปียกเส้นจะเป็นเส้นแบบนี้
มีใครเคยกินข้าวเปียกเส้นคอมเมนต์มาหน่อย
นี่ เขาเรียกข้าวเปียกเส้นจะเป็นแบบนี้เส้นเล็กๆคล้ายๆก๋วยจั๊บยวนค่ะ
เออ มันจะนุ่มๆนะ
ใช่
เส้นเส้นจะนุ่มๆเออ
ชิมก่อนปรุง
แซ่บ
อืม เฮ้ยแค่น้ำซุปก็เข้มข้นบ๊ายบาย
ข้าวแมวไว้พี่ดาวข้าวแมวไว้
ข้าวแมวไว้ นี่อันนี้เป็นกระดูกเล้ง ของฉันน่ากินมากได้สองกระดูกเลยเป็นผู้หญิงที่กินน้อยค่ะ
น้อยมากเราดูเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้จานผม ดูจานดาว
เอาห้องใหญ่อย่างกระดูกซื่อๆกระดูกมันใหญ่
เข้ามาได้เธอ สิกินซ้ำเฮ้า
นี่มาเชียงคานต้องมากินข้าวเปียกค่ะทุกคนนี่เด็ดเลยบอกตรง ปรุงก่อนค่ะ
ปรุงก่อน
เป็นผู้หญิงที่ขาดหวานไม่ได้
ตัดขาได้นั่งเอ้ย
ตัดขาบ่กลัวแต่กลัวตัดหัวใจเอ้ยตัดจังได้สิขาดละเธอ
โอ้โห ปรุงให้เขาน้ำไหน ไม่พอใส่หลาย
เอาปรุงเองซะ
ปรุงเองก็ได้ เหงื่อแตกพักมานั่งกินร้อนๆเฮ้ย
อันนี้แม่แม่น้ำส้มสายสู้ป่ะอุ้ยใส่ซอสเฮ้ยอุ้ยอุ้ยว่าแต่น้ำส้มสายสู้
อุ้ย น้ำส้มสายสู้จังได <laughs> มันขวดเจระดาว
เอาออกจังไรล่ะ
ตักใส่เฮ้านี่ ตามมาเลย ถ้าบ่แซ่บก็คือเธอล่ะเอ๊ะเดี๋ยวมันบ่แซ่บ
มาได้พิษที่แม่ค้าแล้วล่ะ ได้อยู่
ได้อยู่
มันคือมันคือหวานแห้งแท้
เธอใส่น้ำตาลบักหลายนึงเนาะ
เพราะว่ามันสิเละเทะ เขาเห็นมาเสียบแล้วนะ
เดี๋ยวลองชิมดูหน่อย
เฮ้ยมันนี่คือเปรี้ยววะ
เอา เธอปรุงหมวดส่วนเลยดาวดิเอาเธอลองชิมของข้าวเบิ่งเธอลองชิมของข้าวเบิ่ง
ถ้าแสบก็คือบ่ได้ผิดที่เขาเฮ็ดอะไร
มากันเลย
แต่เขาก็เสียสละกินของเขาแล้วเพราะเขาปรุงเอง
นี่ นี่
เอาหวานเติมอีกบัดเทื่อ
ว่าดูดีเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิขอเปลี่ยนเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ
เขามาเปลี่ยนให้ดู
อืม เส้นมันจะนุ่มๆเนาะ
อืม
<laughs>
อืม เส้นเหนียวนุ่มเส้นเล็กด้วย
เส้นนุ่ม อืม
อืม สดร้อนๆค่ะทุกคนดีมาก
อืม
ให้ดู กระดูกเล้ง เราจะชอบแทะกระดูกมากเลย เขามีแบบกระดูกแบบ แล้วก็มีแบบเล้งนะคะทุกคน
เมื่อกี้ตอนดาวบอกชอบแทะกระดูกผมนึกถึงหมาเลย
กินหมายถึงเล้งเล้ง มันต่างจากก๋วยจั๊บยวนยังไง
ต่างที่เส้นไหม
ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างคอมเมนต์มา
หรือมันเออมีใครรู้ว่ามันต่างจากก๋วยจั๊บยวนยังไงบ้าง หรือมันคือกันแต่เขาเอิ่นคนละซื่อ
อืม
แม่นปะ น่าจะคล้ายๆกัน
มัน ถูกปากกัน แบบอร่อย
อืม อืม
สมการรอคอย
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าจะร้อนมาก พอดีพอดี ใช่ปะ
แซ่บ
เฮ้ยเขาเริ่มสั่งน้ำปะ เธอแทะกระดูกมันยัง
นี่เด้
มันต้องจับเฮ้ย เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็น กระดูกกระดูก
กระดูกเล้ง
<laughs>
เปื่อยเลย
เสียงสดสะใจมาก เป็นแบบอะไรนะอาหารที่แบบว่าใครมาเชียงคานต้องมากินเลยข้าวเปียก
ขนาดดูดเล่งปากกันยังงามนะจ๊ะ
นี่
เพราะใช้ฟินเวอร์ลิปแม็กค่ะเอ
<laughs> นี่ขอดูปากเลย
อ ทาปุ๊บสวยปั๊บ
คือสิแสบแห้งเนาะหนาวเนาะ แล้วเธอหิวบ่ <laughs> เธอลองดูดไข่บ้าง
ถ้ามาบอกยังดูดใคร
นี่ <laughs> ต้องหมายถึงอย่างดาว
เขาก็ว่าใครตัวนี้ละเออ
เออ เอา
แต่สิค่อยดูดใครเนาะ
<laughs>
กลมปอกล็อกเลย
กลมปอกล็อกเลยวะดิ
จอกไข่แดงมาลง
เดี๋ยวดาวจะดูดไข่ให้ดูนะ <laughs> เอาดูดเบิ้งดูดไข่นะ
มันก็รักอายเนาะ
อุ๊ย <laughs> อุ๊ย อยากอายนี่หายว่าไปกับตาเลยนะเป็นไงใครแต่งให้ปากวะ
ป๋อง แต่งในปากพี่ฮะ
<laughs>
ฉ่ำเลย